ขอต้อนรับสู่รายการบันทึกพิศวง เมื่อวันที่ แปด ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม บนเกาะไวฮิกิ ประเทศนิวซีแลนด์ ได้เกิดคดีทำร้ายภรรยาจนเสียชีวิตขึ้น สื่อหลายสำนักทำการรายงานข่าว ส่วนสาเหตุที่ตัวคดีได้รับความสนใจขนาดนี้ เป็นเพราะผู้กระทำความผิดคือกู้เฉิง กวีคนดังและต้นแบบในสายตาผู้อ่านขณะนั้น หากแต่เพราะเหตุใด เขาผู้ซึ่งประพันธ์บทกวีที่แสนบริสุทธิ์ผุดผ่องตั้งมากมาย จู่ๆถึงได้กลายร่างเป็นปีศาจไปได้ เราจะต้องค้นหาคำตอบจากชีวิตของเขา ซึ่งต้องย้อนเวลากลับไปในศตวรรษที่แล้ว กู้เฉิงเกิดที่กรุงปักกิ่งประเทศจีน เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก เขามีพี่สาวอยู่อีกหนึ่งคน บิดาของเขาเป็นกวี ดังนั้นกู้เฉิงจึงได้รับอิทธิพลมาจากบิดา เริ่มต้นขีดเขียนบทกลอนมาตั้งแต่เด็ก ซ้ำยังเปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ แต่ในขณะเดียวกันก็มีนิสัยชอบแยกตัวจากสังคม มักอยู่ตามลำพังคนเดียวเป็นประจำ ไม่ชอบสุงสิงกับคนหมู่มาก ไม่เล่นกับเด็กคนอื่น และไม่เข้าร่วมกิจกรรมกลุ่มใดๆด้วย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด กู้เฉิงในวัย สิบสอง ปี ย้ายจากปักกิ่งไปอยู่ที่ฟาร์มคอมมูนซันตง ที่นั่นเขาได้ใช้ชีวิตแบบชาวไร่ชาวนา ทำให้เกิดแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานของตัวเอง แต่ยิ่งนับวันเขาก็ยิ่งเข้าหาผู้คนน้อยลง ตรงข้ามกับความรักในบทกวีที่เพิ่มขึ้น เนื่องจากเขาฟังภาษาถิ่นแถบนั้นไม่ออก ซึ่งนอกจากคนในครอบครัวแล้ว เขาจะต้องหลบหน้าหลบตา เวลาที่มีคนอื่นปรากฏตัวเสมอ มิหนำซ้ำ เขายังต้องหยุดพักการเรียน ซึ่งบิดาของเขาทำการอบรมสอนหนังสือเขาเอง โดยที่คิดว่าจะสามารถทำให้ลูกชายเรียนได้ดีมากกว่าปกติ ส่งผลให้กู้เฉิงที่ขาดการเข้ากิจกรรมกลุ่ม ตัดขาดจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิง แต่ตัวกู้เฉิงเองก็ชอบชีวิตวัยเด็กที่มีแต่คนในครอบครัวแบบนี้มาก เพราะเป็นเสมือนป้อมปราการที่สร้างขึ้นมาเพื่อตัวเขาเองโดยเฉพาะ สามารถทำในสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบได้ โดยที่ไม่ถูกคนอื่นรบกวน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ กู้เฉิงวัย สิบแปด ปี ได้กลับมาอยู่ปักกิ่ง และความสามารถด้านการประพันธ์ก็เริ่มต้นฉายแววขึ้น เขาสร้างสรรค์ผลงานที่เน้นความงาม และความบริสุทธิ์ของสรรพสิ่งตามธรรมชาติ บทกวีที่เขาประพันธ์ขึ้นทั้งหมด ได้รับการรวบรวมตีพิมพ์ตามลำดับ นับตั้งแต่นั้นมา เขาก็เริ่มมีคนนับถือ และได้ประพันธ์ผลงานอันแสนงดงามอีกมากมาย เช่น我是一个任性的孩子แปลว่า ฉันคือเด็กเอาแต่ใจคนหนึ่ง ซึ่งได้รับกระแสตอบรับที่ดีมาก
我是一个任性的孩子，也许我是被妈妈宠坏的孩子。我任性，我希望每一个时刻都像彩色蜡笔那样美丽。我希望能在心爱的白纸上画画，画出笨拙的自由，画下一个永远不会流泪的眼。
ราตรีอันมืดมิด มอบดวงตาอันมืดมนแด่ฉัน แต่ฉันจะใช้มันส่อหาแสงสว่าง A Generation ผลงานชิ้นเอกของกู้เฉิง นับได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของตัวเขา ซึ่งอีกหนึ่งสิ่งที่ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของกู้เฉิงด้วยเช่นกัน นั่นก็คือ หมวกที่เขาสวมใส่ หมวกดังกล่าว ดัดแปลงจากขากางเกงของเขาเองซึ่งแม้ว่าหลายต่อหลายคนจะรู้สึกแปลกๆ แต่เขาไม่เคยจะใส่ใจ ไม่ว่าไปที่ไหน เขาจะต้องใส่มันเสมอ ถ้าหากมีคนถอดหมวกของเขาทิ้ง เขาจะหลบเขาข้างหลังคนอื่นทันที แล้วให้เขาคนนั้นไปเอาหมวกมาให้ กู้เฉิงบอกว่า หมวกคือบ้านของเขา เมื่อสวมใส่มันแล้วจะรู้สึกปลอดภัย ในเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า กู้เฉิงได้พบกับเซี่ยเย่ผู้รักในวรรณกรรมบนรถไฟขบวนหนึ่ง ซึ่งเธอคือรักแรกพบของเขา หลังจากนั้นมาทั้งสองก็ได้แลกจดหมายรักซึ่งกันและกัน ยามอาทิตย์อัสดง ดวงตาของคุณช่างเปี่ยมไปด้วยแสงสว่าง ดุจดั่งชื่อของคุณ ดุจดั่งแผ่นฟ้าอันสว่างพร่างพราว ผมจะเฝ้ามองคุณอยู่เงียบๆ ให้ชีวิตได้อาบไล้ไปด้วยความโชติช่วง ซึ่งเซี่ยเย่ก็ตอบจดหมายกลับไปว่า รถไฟแล่นไปแล่นมา ผู้โดยสารเต็มแน่นในขบวน มีทั้งคนดีและคนเลว แต่คุณนั้นไม่ใช่ คุณคือปัจเจกที่แตกต่าง ถัดจากนั้นกู้เฉิงก็บุกไปบ้านของเซี่ยเย่ แล้วบอกรักต่อหน้าเธอ หลังจากนั้นเขาก็ไม่ไปไหนแล้ว กินอยู่หลับนอนที่บ้านของเซี่ยเย่ จนกระทั่งพ่อแม่ของเซี่ยเย่ตอบตกลงให้พวกเขาคบหากัน ทั้งสองจึงได้รักกันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เซี่ยเย่เป็นสาวสวยจิตใจงาม เข้าใจและรับในทุกอย่างของกู้เฉิงได้ หลังจากที่คบหากันได้สี่ปี ทั้งสองก็เข้าสู่ประตูวิวาห์ในโลกของกู้เฉิง เขามีความถือตัวแบบคนเป็นกวี ผลงานของเขามีไว้เพื่อแสวงหาความงามทางศิลปะเท่านั้น เขาไม่ยอมเอาผลงานตัวเองไปแลกเงินทอง แต่นอกจากการแต่งโคลงกลอนแล้ว เขาก็ไม่มีความเก่งกาจอย่างอื่นอีก ดังนั้น ภาระเรื่องการดำรงชีพจึงตกอยู่กับเซี่ยเย่ผู้เป็นภรรยา เธอดูแลชีวิตของกู้เฉิงอย่างดีเยี่ยม ซึ่งหลังจากแต่งงานกันแล้ว เซี่ยเย่ก็ตั้งท้อง หากแต่กู้เฉิงไม่ได้มีความปรารถนาและสนอกสนใจกับลูกของตัวเอง เขาบ่นกับภรรยาอยู่ตลอดว่า ลูกจะทำให้เขาเป็นบ้า เซี่ยเย่จึงจำใจต้องเสียสละลูกในท้อง ในเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพัน พันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด กู้เฉิงได้รับเชิญให้เข้าร่วมเทศกาลบทกวีนานาชาติที่ยุโรป เพื่อร่วมแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม ร่วมกิจกรรมการบรรยาย และแสวงหารายได้เล็กๆน้อยๆ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด กู้เฉิงได้รับการว่าจ้างจากมหาวิทยาลัยโอ๊กแลนด์ประเทศนิวซีแลนด์ ให้ไปเป็นอาจารย์ภาควิชาภาษาเอเชีย แต่เขาก็ลาออกในอีกหนึ่งปีต่อมา และไปซื้อบ้านหลังเล็กๆ บนเกาะไวฮิกิประเทศนิวซีแลนด์ ก่อนที่จะหาทางลักไก่จนได้สิทธิพำนักถาวร ในความคิดของกู้เฉิง เขาชอบที่นี่มาก เพราะมันเป็นโลกจินตนาการในอดีตของเขา และแน่นอนว่ากู้เฉิงไม่เคยคิดเลย ว่าจะหาเงินมาดำรงชีพอย่างไร เซี่ยเย่จึงต้องอาศัยการเลี้ยงไก่ แล้วขายไก่ดำรงชีพ บางทีเธออาจจะรู้อยู่แก่ใจ ว่าเมื่อตัวเองแต่งงานกับกู้เฉิงแล้ว จะต้องเผชิญกับชีวิตแบบนี้ แต่นิสัยที่ผิดแผกจากคนปกติของกู้เฉิง ก็มาแสดงออกอย่างเต็มที่ที่นิวซีแลนด์ กู้เฉิงล้อมที่ดินข้างๆบ้าน ให้เซี่ยเย่เลี้ยงไก่หลายร้อยตัว จนสุดท้ายส่งผลให้เพื่อนบ้านไม่พอใจ และมีเจ้าหน้าที่ชุมชนมาหาถึงบ้าน เสนอให้กู้เฉิงจัดการรื้อทิ้ง แต่กู้เฉิงไม่ยอม จนสุดท้ายต้องให้ศาลเป็นผู้ตัดสิน สั่งให้กู้เฉิงจัดการ ซึ่งเขาคงจะรู้สึกว่าตัวเองถูกละเมิดสิทธิ เลยรวบรวมเอาหัวไก่ทั้งหมด บรรจุใส่ในถุง แล้วเอาไปทิ้งบนโต๊ะเจ้าหน้าที่ชุมชน เล่นเอาทุกคนขวัญผวาไปตามๆกัน คิดว่ากู้เฉิงอาจจะเป็นคนบ้า กู้เฉิงพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ เพราะเขาปฏิเสธการเรียนภาษาอังกฤษ ทั้งยังขับรถไม่เป็นอีกด้วย เวลาไปไหนมาไหน เซี่ยเย่จะไปรับไปส่งตลอด เขาพิมพ์ดีดไม่เป็น ร่างเอกสารต่างๆ เซี่ยเย่ล้วนเป็นคนพิมพ์ให้ทั้งนั้น เขาทำอาหารไม่เป็น ยามหิวขึ้นมา ก็ต้องบอกเซี่ยเย่อย่างเดียว จัดการชีวิตตัวเองไม่ได้เลยแม้แต่น้อย แต่แล้วเซี่ยเย่ก็ตั้งท้องอีกครั้ง เธอรู้ว่ากู้เฉิงไม่ชอบเด็ก จึงปิดบังอีกฝ่ายมาตลอดในช่วงแรก และหลังจากที่จำเป็นต้องเปิดอกคุยกัน กู้เฉิงก็ร้องขอให้สละลูก แต่เซี่ยเย่คิดว่าตัวเธออายุเลยสามสิบแล้ว ถ้าหากยังไม่มีลูกอีกแล้วก็จะช้าเกินไป จึงใช้ข้ออ้างต่างๆนานาถ่วงเวลาไปเรื่อยๆ จนกระทั่งกู้เฉิงถูกบีบให้ต้องยอมรับลูก หากแต่เขาก็บอกว่าถ้าหากลูกเป็นผู้ชายจะต้องส่งกลับจีน แต่ถ้าเป็นผู้หญิงถึงจะเลี้ยงไว้เอง และแล้วเซี่ยเย่ก็คลอดลูกชายออกมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด กู้เฉิงตั้งชื่อให้ลูกชายว่าซังมู่เอ๋อ แปลว่าเห็ดหม่อน ตามธรรมดาเด็กจะต้องร้องบ่อย ซึ่งส่งผลกับการสร้างสรรค์งานของกู้เฉิง ทำให้เขารังเกียจเด็กน้อยอย่างยิ่ง เขาบอกว่ามู่เอ๋อน้อยคือเห็ดพิษ กลางปราสาทเทพนิยายในอุดมคติของเขา เป็นผู้บุกรุกในชีวิตแต่งงานของพวกเขา จะมาแย่งชิงความรักของเซี่ยเย่ไปจากเขา ถึงขั้นที่พูดว่าลูกชายหน้าไม่เหมือนคุณ แล้วก็หน้าไม่เหมือนผมแบบนี้มันดีมากๆเลย ทำให้รู้สึกว่าผมไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเขา กู้เฉิงถึงกับไม่ยอมอุ้มลูก และเพราะหงุดหงิดยามที่มองเห็นเด็กน้อย เลยทำการกดดันเซี่ยเย่อยู่ตลอด ไม่ให้เซี่ยเย่ใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับลูก ถึงขนาดที่เตะมู่เอ๋อน้อยลงจากโซฟา ทั้งยังร้องขอให้เซี่ยเย่ส่งลูกไปที่อื่นภายใต้สถานการณ์จำใจ เซี่ยเย่จึงต้องส่งลูกไปเลี้ยงที่บ้านคุณยายคนหนึ่งในท้องที่นั้น เธอพบว่ากู้เฉิงผูกมัดเธอกับเขาไว้แนบแน่น ทนไม่ได้ที่จะให้ความรักของเซี่ยเย่ที่มีต่อเขาลดน้อยถอยลงไป ถึงแม้ว่าจะเป็นลูกแท้ๆของตัวเองก็ตาม แต่เซี่ยเย่ผู้จิตใจงาม ก็ใจแข็งไม่พอที่จะทอดทิ้งกู้เฉิง เธอไม่อยากเห็นชีวิตของเขาต้องพังทลายเพราะการลาจากของเธอความสัมพันธ์ของทั้งคู่คือสามีภรรยา แต่กลับเหมือนแม่ลูกเสียมากกว่า กู้เฉิงไม่ยอมให้ใครหน้าไหนมาร่วมแบ่งปันความรักของภรรยา แต่สำหรับความรักของตัวเองแล้ว กลับดูเหมือนจะไม่เคร่งในแบบเดียวกัน เขาคิดว่าแนวคิดแบบผัวเดียวเมียเดียว เป็นสิ่งที่ศาสนาตะวันตกเผยแพร่ วัฒนธรรมจีนแท้ๆไม่ใช่แบบนั้น ดังนั้นจึงไม่เคยวางข้อจำกัดให้กับตัวเอง ในตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก หนึ่งปีก่อนที่ทั้งสองจะไปพำนักที่ยุโรป มีหญิงสาวคนหนึ่งปรากฏตัวตรงหน้ากู้เฉิง ในระหว่างงานประชุมกวีครั้งหนึ่ง เธอคือหลี่อิง หลี่อิงในเวลานั้นมีแต่ความชื่นชมในตัวกู้เฉิง หลังจากที่ได้รู้จักกันในงานแล้ว เธอก็มักหาโอกาสมาเยี่ยมเยียน สองสามีภรรยากู้เฉิงกับเซี่ยเย่เสมอ ความเทิดทูนที่มีต่อกู้เฉิง เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ถึงขั้นที่บอกกับคนอื่นว่า เธอคิดว่าตัวเธอเหมาะสมกับกู้เฉิงมากกว่า การพบกันในทุกๆครั้งของเธอกับกู้เฉิง เป็นเสมือนการจาริกแสวงบุญ พอกู้เฉิงเตรียมตัวไปบรรยายที่ยุโรป ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด หลี่อิงกลัวจะเสียใจภายหลัง จึงปลุกความกล้า เผยความในใจกับกู้เฉิงก่อนที่เขาจะเดินทาง เธอร่ำไห้สารภาพรักกับกู้เฉิง ซึ่งในตอนนั้นเซี่ยเย่ก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย เธอเห็นสามีตัวเองถูกบอกรัก แต่กลับแสดงออกว่าไม่ใส่ใจเลย ไม่มีท่าทีใดๆ แต่กู้เฉิงซาบซึ้งใจไปแล้ว ก้นบึ้งลึกๆในใจเขา รับรักของหลี่อิง แม้ว่าจะมาอยู่นิวซีแลนด์นานแล้ว มีลูกแล้ว ได้รับการดูแลจากภรรยาอย่างดีเยี่ยม แต่เขาก็ยังคงติดต่อกับหลี่อิง ทางจดหมายอยู่ตลอดเวลา จนในตอนหลัง เขาได้บอกกับภรรยาว่าจะรับเอาหลี่อิงมาอยู่ด้วย เชียเย่ไม่เพียงไม่ปฏิเสธ ซ้ำยังพยายามช่วยจัดการ ขั้นตอนการออกนอกประเทศให้กับหลี่อิงด้วย ในวันที่ ห้า กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยเก้าสิบ หลังจากที่สองสามีภรรยาลงหลักปักฐานได้สามปี เชียเย่ก็ใช้เงินที่ขายไข่ไก่ได้มาซื้อตั๋วเครื่องบิน หลังจากที่หลี่อิงมาถึงเกาะก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวทันที เชียเย่มีท่าทีรักใคร่ห่วงใยในตัวหลี่อิงอย่างมาก ชีวิตของทั้งสามคนดูไปแล้วก็ปรองดองกันดี ทว่าในความเป็นจริง เชียเย่มีแผนการของตัวเอง สาเหตุที่เธอรับหลี่อิงมาอยู่ด้วย ก็เพื่อให้หลี่อิงมาแทนที่ตัวเองชั่วคราว ซึ่งแบบนี้เธอจะได้เจียดเวลาไปดูแลลูกที่ฝากคนอื่นเลี้ยงไว้ได้บ้าง ยิ่งไปกว่านั้น เธอรู้ดีว่าการพึ่งพาอาศัยที่กู้เฉิงมีต่อตัวเอง ไม่อาจมีใครมาแทนที่ได้ ซึ่งพวกเขาใช้ชีวิตกันแบบนี้มาสองปีแล้ว การมาของหลี่อิง ช่วยแยกความสนใจที่กู้เฉิงมีต่อภรรยาไปได้ก็จริง หากแต่ความคิดของคนเรานั้นสลับซับซ้อน เห็นได้ชัดว่าเชียเย่ประเมินความรักที่สามีมีต่อหลี่อิงผิดพลาดไป ความรักที่ว่านี้เหนือกว่าที่จะรับได้ไปมากทีเดียว กู้เฉิงกับหลี่อิง ตัวติดกันทุกวัน ทุกสิ่งทุกอย่างจึงไม่เคยปิดบังเธอ แม้แต่เรื่องลับๆระหว่างทั้งสองคน ก็เล่าให้เชียเย่ฟังหมด เชียเย่ในเวลานั้นน้อยเนื้อต่ำใจมาก ถูกบังคับให้สละลูกชาย แต่ในขณะที่ตกทุกข์ได้ยาก สามีกลับเดินห่างไปจากตัวเอง ด้วยเหตุนี้เธอจึงเริ่มคิดที่จะกอบกู้ชีวิตแต่งงานอันบิดเบี้ยวนี้กลับมา โดยหวังว่าจะสามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมกับสามีได้อีกครั้งหนึ่ง ต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ประเทศเยอรมนีส่งจดหมายเชิญสองสามีภรรยา ไปทำการบรรยายเป็นเวลาหนึ่งปี เชียเย่หวังใช้การเดินทางไปเยอรมันในครั้งนี้ ทำให้สามีเปลี่ยนใจ เพราะหลี่อิงเดินทางไปด้วยไม่ได้ โดยที่หวังว่าในช่วงระยะเวลาที่เธอไม่อยู่นี้ หลี่อิงจะสำนึกได้เช่นกัน แม้ว่าจะทำใจไม่ได้อยู่บ้าง หากแต่ก็ถึงเวลาแล้วที่จะยุติความสัมพันธ์อันบิดเบี้ยวนี้ จึงเตรียมการค่อยๆทำลายโลกของกู้เฉิง หลังจากที่เดินทางถึงประเทศเยอรมนี การเดินทางของสองสามีภรรยาในครั้งนี้ ทำให้ชีวิตแบบฉัน เธอ เขา เราสามคน ยุติลงไปด้วย ในช่วงแรก หลี่อิงซึ่งอยู่ที่เกาะก็ยังติดต่อกับกู้เฉิงทางจดหมายอยู่ แต่วันเวลาผ่านไป ความถี่ก็ค่อยๆลดลง จนกระทั่งขาดการติดต่อไปในที่สุด กู้เฉิงร้อนใจเป็นอย่างยิ่ง จึงสอบถามข่าวคราวของหลี่อิงไปทั่ว จนได้รู้ข่าวคราวว่า หลี่อิงแต่งงานกับชาวอังกฤษย้ายถิ่นฐาน ที่มีอายุมากกว่าเธอถึง ยี่สิบ ปี เพื่อให้ได้สิทธิพำนักในนิวซีแลนด์ ภาพความใสซื่อของหลี่อิงในใจของกู้เฉิง แตกสลายในชั่วพริบตา กู้เฉิงทำตัวเหมือนโลกถล่มอยู่หลายครั้ง เซี่ยเย่มองเห็นสภาพของสามีแบบนี้แล้ว ก็พลอยสะเทือนใจไปด้วย ดังนั้นเพื่อกอบกู้ศักดิ์ศรีสุดท้าย หรือไม่ก็เพื่อช่วยกู้เฉิง เธอจึงได้เสนอให้กู้เฉิง เขียนคำสำนึกผิด เขียนถึงหลี่อิง ผู้เป็นมือที่สามของครอบครัว การทรยศของเธอ และความยากลำบากหาใครเทียบได้ของตัวเอง หวังอาศัยสิ่งนี้ช่วยให้กู้เฉิงรู้จักหลี่อิงดีขึ้น กู้เฉิงจึงเริ่มต้นแต่งกวีนิพนธ์ที่ชื่ออิงเอ๋อ แต่เรื่องราวกลับเหนือจากความคาดหมาย เพราะหลี่อิงกลับเปล่งประกายเฉิดฉายอยู่ภายในงานเขียนของกู้เฉิง หลี่อิงกับความรักของเขาทั้งคู่ ถูกกู้เฉิงปรับแต่งจนสวยงาม ซึ่งมันทำให้เซี่ยเย่ต้องเจ็บปวดอีกครั้ง บางทีเธออาจจะสูญเสียความรักไปหมดแล้ว นับตั้งแต่ที่ได้เจอกับหลี่อิง มันคือความหมดหวังซึ่งทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ทุกคนต้องผ่านการต่อสู้อย่างเจ็บปวด และในขณะที่อ่อนแรงอย่างที่สุดนั้น เซี่ยเย่ก็ได้เจอกับผู้ที่รุกจีบเธอที่เยอรมนีนั่นเอง ทุกคนเรียกเขาว่าปลาตัวโต เขาเป็นด็อกเตอร์สาขากลศาสตร์จากประเทศจีน ไม่ใช่อัจฉริยะ เป็นแค่บุคคลธรรมดาคนหนึ่ง มีไฟในชีวิตแบบคนธรรมดาทั่วไป เคารพในความรัก ความเคารพที่เท่าเทียมกันนี้ เป็นสิ่งที่เซี่ยเย่ไม่เคยได้รับจากกู้เฉิง เซี่ยเย่มองเห็นชีวิตที่ปรารถนาในตัวของปลาตัวโต จึงเลือกที่จะคบกับเขาลับๆ แต่ก็ถูกกู้เฉิงจับได้ และลงไม้ลงมือกับเธอเป็นครั้งแรก จนเพื่อนบ้านต้องแจ้งตำรวจ ถึงได้ยุติความขัดแย้งครั้งนี้ไปได้ แต่ทว่าชีวิตการแต่งงานของพวกเขาก็ได้พังทลายไปแล้ว แม้กู้เฉิงจะได้สติคืนมา อยากหวนกลับมาใช้ชีวิตกับภรรยา แต่เซี่ยเย่ซึ่งติดตามอัจฉริยะพิกลพิการมาหลายปี ได้เจอกับอีกครึ่งหนึ่งของชีวิต ที่สามารถให้ความปกติสุขกับเธอได้อย่างแท้จริง แรงกระตุ้นทางความรู้สึกแบบนี้ ไม่ว่ากู้เฉิงจะเสียใจและปรารถนาแค่ไหน ก็ไม่อาจยับยั้งได้ เพราะเธอรับความรักของปลาตัวโตไปแล้ว เมื่อพวกเขาสิ้นสุดการบรรยายหนึ่งปีที่เยอรมนี ก็เดินทางกลับนิวซีแลนด์ และเซี่ยเย่ก็วางแผนที่จะพาลูกชายไปจากกู้เฉิงเป็นการถาวร ในวันที่ แปด ตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ตำรวจท้องที่ได้รับแจ้งเหตุร้าย เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุก็พบว่าเซี่ยเย่ได้รับบาดเจ็บสาหัสที่ศีรษะ ส่วนกู้เฉิงเสียชีวิตแล้ว ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวนี้บนเกาะไวฮิกิ ในตอนนั้นกู้เชียงพี่สาวของกู้เฉิงก็อยู่บนเกาะด้วย เธอเขียนหนังสือออกมาหนึ่งเล่ม ในหนังสือ สิบสี่ วันสุดท้ายของกู้เฉิงที่ฉันได้พบ บันทึกเอาไว้ว่า ในวันเกิดเหตุที่เซี่ยเย่บอกว่าจะขับรถไปรับเพื่อนที่มาจากเยอรมนี ซึ่งคนคนนั้นอาจจะเป็นปลาตัวโต และกู้เฉิงก็คงจะทำร้ายเซี่ยเย่ เนื่องจากสาเหตุดังกล่าว ผ่านไปสักพักใหญ่ๆ กู้เฉิงก็ได้บอกกับพี่สาวหลังจากที่เจอกันว่า ผมตีเซี่ยเย่ กู้เชียงวิ่งออกมาก็พบว่าบนศีรษะของเซี่ยเย่มีบาดแผลขนาดเล็กอยู่หนึ่งแผล ก่อนที่กู้เฉิงจะลาโลกบนต้นไม้หน้าบ้าน หลังจากที่ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ ก็รีบนำตัวเซี่ยเย่ส่งโรงพยาบาลทันที แต่ไม่นานจากนั้นก็ประกาศว่าเธอเสียชีวิต นอกจากกู้เซียงพี่สาวของกู้เฉิงแล้ว ไม่มีใครอยู่ในที่เกิดเหตุอีก เซี่ยเย่ถูกทำร้ายแน่ๆ แต่กู้เซียงใช้คำว่าตี ทั้งยังเน้นด้วยว่าในตอนนั้นอาวุธสะอาด บาดแผลของเซี่ยเย่ถ้าล้างแล้วก็มองไม่เห็น คล้ายกับกำลังอำพรางอะไรบางอย่าง ความโหดเหี้ยมสุดท้ายของกู้เฉิง จากถ้อยคำที่กู้เซียงเขียนไว้ เธอเวทนาน้องชายตัวเอง ชื่นชมหลี่อิงผู้อดทนเพื่อความรัก และชี้นำว่าเซี่ยเย่บีบบังคับให้กู้เฉิง ต้องทำร้ายตัวเองและคนอื่นอยู่ตลอด เป็นผู้บงการและทำให้เกิดเรื่องเศร้าดังกล่าว ซึ่งหากให้ตัดสินจากตัวหนังสือแล้ว พี่น้องสองคนนี้เหมือนกันอย่างมาก กู้เฉิงเย็นชากับลูกชายก่อน ถึงขั้นบังคับให้เซี่ยเย่ส่งลูกไปที่อื่น แต่เขากลับคิดว่าตัวเองเป็นพ่อที่ดี ในอิงเอ๋อเขายังได้เขียนไว้ว่า เขาปฏิบัติกับมู่เอ๋อน้อยอย่างดี ทั้งคิดถึงทั้งรักลูกของตัวเอง ซึ่งเป้าหมายก็เพื่อสร้างภาพลักษณ์ ล้างมลทิน ในความผิดที่ตัวเองก่อไว้ก่อนหน้านี้ ซึ่งนี่คือสิ่งที่เซี่ยเย่รับไม่ได้ หลังจากที่เกิดโศกนาฏกรรมขึ้นแล้ว ครอบครัวกู้ไม่ได้กล่าวขอโทษครอบครัวเซี่ย ทั้งยังไม่อนุญาตให้ตากับยายมายุ่งกับมู่เอ๋อน้อยด้วย ซึ่งจากจุดนี้ทำให้เราได้เห็นทัศนคติของครอบครัวกู้เป็นอย่างดี แต่ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร การทำร้ายคนอื่นเป็นเรื่องที่ไม่อาจหลบเลี่ยง และไม่อาจลบล้างได้ เพราะมันคืออาชญากรรม หลายๆคนเข้าใจกันว่า เมื่อสวรรค์ประทานความปราดเปรื่องมาให้เขา ก็ต้องพรากทักษะการเข้าสังคม ทักษะการจัดการดูแลตัวเอง รวมถึงความเห็นอกเห็นใจคนอื่นไปจากเขา จากพฤติกรรมทั้งหมดของกู้เฉิงจะเห็นว่า เขามีปัญหาทางจิตใจขั้นรุนแรงมาก นิสัยของเขาดูเหมือนจะหยุดอยู่แค่ในวัยเด็ก ผู้ใหญ่คนหนึ่งที่สลัดวัยเด็กไม่หลุด จดจ่ออยู่กับแค่ความสุขกับความปรารถนาของตัวเองเท่านั้น ความรับผิดชอบต่อสังคมและครอบครัวต่ำ ทำเรื่องต่างๆตามมาตรฐานจริยธรรมของตัวเอง ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว นี่คือบุคลิกของผู้ป่วยร้ายแรงรูปแบบหนึ่ง เพราะขอแค่ไม่ได้รับบางสิ่งบางอย่าง หรือไขว่คว้าบุคคลบางคนไม่ได้ หรือสนองตอบความปรารถนาไม่ได้ ก็จะทำตัวเหมือนเด็กไม่รู้ผิดชอบชั่วดี ร้องห่มร้องไห้ ไปจนถึงทำร้ายตัวเองหรือผู้อื่น โศกนาฏกรรมของเซี่ยเย่เป็นอุทาหรณ์ให้กับพวกเราว่า อย่าพยายามใช้ความรักไปโน้มน้าว และเปลี่ยนแปลงคนที่มีอาการป่วยทางจิต เพราะบางครั้งสิ่งที่ได้รับกลับมาอาจเป็นเพียงแค่ผลลัพธ์อันแสนเศร้า ที่ไม่อาจคาดการล่วงหน้า และไม่อาจย้อนกลับไปแก้ไขได้ หลี่อิงถูกเข้าใจมาตลอดว่าเป็นชนวนที่ทำให้เกิดเรื่องบนเกาะไวฮิกิ เพราะการมานิวซีแลนด์ของเธอทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายตามมา หลังจากที่เธอแต่งงานกับชาวอังกฤษย้ายถิ่นฐานแล้ว ก็ย้ายไปอยู่ที่เมืองซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียด้วยกัน และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า หลี่อิงก็ได้ตีพิมพ์นวนิยายที่ชื่อว่าฮุนต้วนจีหลิวเต่า แปลว่าเกาะไวฮิกิที่จิตวิญญาณแตกดับ โดยเป็นการบรรยายชีวิตของเธอบนเกาะนั้น แต่เพราะเขียนเล่าขยายความมากเกินไป เลยเจอคำวิจารณ์ในแง่ลบ โดยถูกกล่าวหาว่าขายความเป็นส่วนตัวมากไป หลี่อิงเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งในโพรงจมูกที่เมืองซิดนีย์ เมื่อวันที่ แปด มกราคมปี สองพันสิบสี่ ส่วนมู่เอ๋อน้อย ลูกชายของกู้เฉิงกับเซี่ยเย่ สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยโอ๊กแลนด์ ประเทศนิวซีแลนด์ด้วยความราบรื่น โดยอาศัยมูลนิธิมู่เอ๋อซึ่งก่อตั้งขึ้น ด้วยเงินบริจาคของเพื่อนๆพ่อกับแม่ แม้ว่าปู่กับบิดาของเขาล้วนเป็นกวีชาวจีนผู้มีชื่อเสียง แต่สาขาที่เขาเรียนคือวิศวกรรม ที่ยิ่งไปกว่านั้นคือเขาใช้ชีวิตอยู่ที่นิวซีแลนด์มาตลอด โดยพื้นฐานจึงพูดภาษาจีนไม่เป็น ดังนั้นจึงไม่สามารถอ่านผลงานของบิดาได้ แต่บทกวีชิ้นสุดท้ายของกู้เฉิง ที่ชื่อว่าหวยจา แปลว่ากลับบ้าน กลับเป็นการเขียนถึงลูกชายของเขา แต่นั่นกลับเป็นบ้านหลังที่ไม่มีวันหวนกลับไปได้แล้ว เขาคือกวีที่แม้จะเสียชีวิตไปแล้ว แต่ก็ยังไม่หลุดออกจากบ้านในจินตนาการ สัจธรรมกับความผิดพลาด ความดีงามกับความชั่วร้าย อัจฉริยะกับวิกลจริต อยู่ห่างกันเพียงแค่ก้าวเดียว และการมีชีวิตอยู่กับการทำลายล้าง ก็อยู่ระหว่างกลางห้วงความคิดเช่นกัน และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของเราในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้กับบันทึกพิศวงนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ